พ่อเจ้าเหย
โพธิสัตตา อันพระ อินตา
พ่อเจ้าเอ๋ย
ไปอยู่ห้อง นิเวศสนที่บนโค
ที่บนของทอง
ดุสิตา วิหาร กันห่วงปางขึ้นทางเจียงจัน
คือเถิงเจียงทาง
พระแม่เจ้ามาตา บ่ได้ ดูดเนื้อ
พ่อเจ้าเอ๋ย
เจ้าหญิงสังกา ว่าพระ มาลา
พ่อเจ้าเอ๋ย
การเลี้ยงลูกเต้า ยอมอาศัยกินนมป้อนข้าว
กินนมป้อนข้าว
เมื่อยังเยาว์อ่อนเนื้อมีเหตุสันใด บ่ได้ฟักเฟือ
บ่ได้ฟักเฟือ
เจ้ามา
ป้อเจ้า นั่นหยังลูกมีกับป้อบ่มีแม่ แม่ของลูกอยู่ไหนครับบ่หันมาอุ้มลูกเต้ากินนมเหมือนเปิ้น แม่ของลูกบ่มีกะเจ้า
ลูกเอ๋ย บะเดี่ยวนี้เจ้าก็เติบใหญ่แล้ว ป้อจักเล่าเรื่องหื้อฟัง แม่ของลูกจื้อนางวิมาลา เป็นมนุษย์ลุ่มใต้ เมื่อคลอดบุตตายังบ่ตันไห้ ผูกนางในห่มช้อย เอาสุนัขขามาเปลี่ยนลูกน้อย ทิ้งทอดเจ้าลงดิน จึงบังเกิดฮ้อนมายังแต้นหิน ป้อองค์อินนั่งอยู่บ่ได้ ป้อจึงลงมาฮับเจ้าเลี้ยงไว้ บะเดี่ยวนี้แม่ของลูกก็อยู่ในสวนอุทยานกับสองเฒ่าตายาย ป้อจักหื้อเจ้าได้ผ่อดู
เจ้ากุม น้อย หันแจ้งกิสวา น้ำตาปังลง กับนบ โกมไหว สังเวชใจ มาตาตีไว้ อยู่ดงไผ่สนสุขแล้วทูลขอไป ช่วยกำจัดตุก ปัง ตอบสายคุณองค์ แม่ทรงคันพระ ก็เปื่อประสงค์ หวังได้ส่งสุขบานเมื่อลา ก็โปรดปราณีเพื่อได้หันหน้า กำพร้าแม่ เตวี
พระอินทร์เจ้าฟ้า ตอบถ้อยวาจี กับหนอผู้มีโอรสลูกเต้า ว่าการตั้งไปปอบ่ขาดเจ้า จักปราบปารามนุษย์ ล้วนแต่ปีศาจนานานาครุฑสัง หยาบกล้ากินคน ปีศาจ ให้ ยักเย็นสับสน มนุษย์เมืองคนบ่เหมือน ตี ห้องบ่เหมือนตี ห้อง
เจ้ากุมารลูกป้อเอ๋ย กันว่าเจ้าจะไปแต๊ ป้อ ก็จักมอบของวิเศษหื้อ มันคือดาบสลีกันใจ เจ้าจงนำมันไว้ติดตั๋ว มันจักจ้วยเจ้าได้ในยามคับขัน แล้วป้อจักเสกก้อนหินหื้อกลายเป็นหงส์ผาคำ เพื่อจักปาเจ้า ไปยังเมืองมนุษย์ โอม
อินตาเส กเครื่องด้วย
ดินดำ
ศิลา ลายหินค
แผ่นแก้ว
อิทธิฤทธิ์มหิตัง กายเอ่ ดเป็นหงส์เอ๋ยหงส์หินบินเพลิดเพลว ผู้ฟ้า ผาคำ หินคำแปลงหงส์ทอง ยิ่งกรี เถิดลงลองราตรี แอ่นพาย โพธิสัตว์ทรงปักสี ลาเลือนลงเล ราชากี ยักย้ายสู่ใต้ส่วนสี